อันดับแรกนะครับ เราจะดึงตัวสายเกจใสตัวนี้ออกนะครับ ดึงให้หลุดเลยนะครับ ตัวนี้จะแน่นนิดนึงครับ พอเราดึงออกแล้วนะครับ เราก็จะมาขันน็อตนะครับ ใช้ตัวหกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ ขันที่น็อตด้านล่างนะครับ ขันตรงนี้ ให้ออกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้หกเหลี่ยมนะครับ ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้อันเล็กนะครับ เสียบเข้าไปตรงรูเล็กนะครับ เพื่อที่จะเอาแกนอันนี้ออกมา ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาตรงมา จากนั้นนะครับ เราจะใช้ตัวน็อตอันนี้นะครับ แล้วก็โอริงสีขาวอันเล็กนะครับ ที่อยู่ในซองอะไหล่สำรองนะครับ จะใช้ด้วยกันแบบนี้นะครับ ตัวโอริงสีขาวอันเล็กเนี่ยครับ จะช่วยกันน้ำซึมเข้าตัวกระบอกสูบนะ เราจะใส่เข้าไปแทนที่น็อตตัวเดิมนะครับ ใส่จากด้านใน ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการใส่กระบอกสูบกลับเข้าไปนะครับ โดยที่ เราจะดันกระบอกสูบขึ้นไปเหมือนเดิมครับ แต่สำคัญคือเห็นไหมครับว่าน็อตตัวเนี้ยเวลาที่เข้ากระบอกสูบไปแล้วเนี่ยครับ มันจะต้องไปตรงกับแกนทั้งสองอันด้วย อ่า ถ้าไม่ตรงนะครับ เวลาที่เรายกแขนขึ้นมันก็จะขึ้นแค่ข้างเดียว อ่า แต่ถ้าตรงทั้งสองรูแล้วนะครับ เวลาเรายกข้างเดียวมันจะขึ้นทั้งสองข้างเลย อาจจะต้องเล็งมันนิดนึงนะครับ ให้ตรงรู อ่า โอเค อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ อ่า สุดท้ายนะครับ เราก็จะดัน ให้สุดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ ปิดด้วยน็อตตัวนี้นะครับ อันสุดท้ายครับ ให้แน่นนะครับ แค่นี้เลยครับผม